สวัสดีครับ ผมมาร์คนะครับจากช่อง Hoodie Man Channel นะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ การใช้ตัวเว็บไซต์ในการ trade เหรียญดิจิตอลนะครับ ซึ่งที่ผมใช้อยู่นี้ก็จะเป็นเว็บของทาง Bitkub นะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญในด้านการ trade นะครับ แต่ว่าผมจะเล่นสกุลเงินของของทาง crypto นะครับ ก็จะเป็นพวกตัว BTC ETH อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้การขุดนะครับ การขุดก็คือการที่เราใช้เจ้าตัวการ์ดจอของเรานะครับ มาทำเป็น rig ขุดนะครับ หรือว่าขุดผ่านตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่เขาเอาไว้ใช้สำหรับในการถอดรหัสนะครับ ของเจ้าเหรียญสกุลเงินต่างๆ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าเราจะสามารถถอนเงินนะครับจากทาง Bitkub ได้ยังไงนะครับก่อนอื่นก็เพื่อนๆเข้าไปสมัครนะครับ ใช้กับทางเว็บไซต์ที่ใช้ในการ trade เหรียญดิจิตอลนะครับก็คือทางเว็บไซต์ bitkub ดอท คอม ตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เพื่อนๆก็เข้าไปสมัครตรงนี้แล้วก็ทำตามขั้นตอนของเขา เขาก็จะมีขั้นตอนอ่านิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการยืนยันตัวตนนะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวผมจะล็อกอินแล้วก็เข้าไปนะครับทำการถอนเหรียญนะครับ ที่ผมได้ทำการขุดแล้วก็ฝากเอาไว้ในทาง Bitkub นะครับ โอเคครับ แล้วก็จะเห็นว่าเวลาผมล็อกอินเข้ามา มันจะมีการยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งก็คือผมได้ทำการสมัครแล้วก็ ให้มันตั้งรหัสสองชั้นเอาไว้นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆตั้งรหัสที่เป็น เอฟ ทู เอ อันนี้ไว้ด้วยนะครับ เวลามีรหัสล็อกขั้นที่สองขึ้นมาเพื่อว่าป้องกันนะครับ การที่จะมีผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับ เข้ามา เอาเงินของเราจากทาง Bitkub ไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รหัสตรงนี้ก่อน อ่ะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าในเว็บ Bitkub เขาก็จะมีที่เป็นตลาดซื้อขายตรงนี้นะครับ ก็จะมีสกุลเงินต่างๆนะครับ ตรงนี้มากมายนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะใช้ trade ก็ผมก็แนะนำเว็บของ Bitkub นะครับ ก็ ยืนยันตัวตนไวนะครับ แล้วก็โอนเงินอะไรก็ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เขาการันตีเอาไว้นะครับ แต่ว่าเวลาผมโอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมถอนเงินจากทาง Bitkub เนี่ยใช้เงินเอ่อใช้ใช้เวลา นานไหมนะครับ โอเค ผมก็มีเงินในกระเป๋านะครับ อยู่อยู่อยู่ไม่มากนะครับ พอดีผมได้ทำการถอนออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูว่า ขั้นตอนในการถอนเงินจากเหรียญนะครับ จากเหรียญที่เป็นเหรียญตระกูล crypto นะครับ ทำยังไงนะครับ ก็คือเราก็สามารถเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตลาดซื้อขาย นะครับ แล้วก็สมมุติว่า สมมุติว่าเรามีเหรียญสกุลอะไรอยู่นะครับ ก็ สมมุติว่าผมมีของ ของ Bitcoin อยู่นะครับ สมมุติว่าผมมีอยู่ใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่สาม นะครับ เราก็ขาย ก็ถ้าเกิดเราตั้งเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเท่านี้ นะครับ ส่วนราคาต่อต่อ BTC นะครับ ที่เราจะตั้งขาย อันนี้ก็สามารถตั้งได้ว่าให้เป็นค่าปัจจุบันนะครับของค่าเงินณเวลานั้นๆ หรือว่าเราจะสามารถ ตั้งเหรียญนะครับ ตั้งราคาที่เราพึงพอใจสมมุติว่าตอนนี้ราคาเหรียญมันอยู่ที่ประมาณ สองล้านเจ็ดหมื่น นะครับ ถ้าเกิดเราพอใจในราคาที่ สองล้านหนึ่งแสน นะครับ เราก็ สามารถตั้งไปอ่ะเราก็ตั้งไปที่ สองล้าน เท่านี้นะครับ แล้วเราก็สมมติว่ากดไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเมื่อค่าค่าของเงินค่า BTC นะครับ มันขึ้นไปที่ สองล้านหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เขาก็จะทำการขายเหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็โอนเข้ามาในกระเป๋าเงินของเราเลย โอเค อันนี้เหรียญที่ผมขายไปก็คือจะเป็นเหรียญของตระกูล Ethereum ตัวนี้นะครับ ตอนที่ผมขายไปตอนนั้นประมาณ หนึ่งแสนสาม นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นขั้นตอนในการเราถอนเงินออกจากกระเป๋าตังค์ใน Bitkub นะครับ เพื่อเข้าบัญชีของเราทำยังไง โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใช้ในใน แอปพลิเคชันในมือถือผมแล้วกัน
โอเคครับ แล้วเราเข้ามาในมือถือผมนะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาเปิดในตัว Bitkub ที่เป็นใน Bitkub Mobile ผมนะครับ ผมก็เข้ามาเช็ค list นะครับ ที่ผมได้ทำการตั้งขาย เจ้าตัวเหรียญ ETH เอาไว้นะครับ ผมตั้งเอาไว้ที่แสนสามนะครับ ตอนนี้ก็เหรียญมันก็ได้ออกมาแล้วก็เข้ามาในกระเป๋าตังของผมที่เป็นสกุลไทยบาทแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการโอนนะครับ ไปที่บัญชีที่ผมได้สมัครไว้กับทาง Bitkub นะครับอันนี้ผมก็ได้สมัครผูกไว้กับแบงก์ เอส ซี บี นะครับ ก่อนที่เราจะโอนเราก็ต้องมาใส่ค่าตัว เอฟ ทู เอ นะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ในช่วงต้นตอนเหมือนตอนเข้าล็อกอินนะครับ ก็หลังจากเราใส่เสร็จแล้วเราก็ จะได้รับการยืนยันอีกครั้งหนึ่งในอีเมลนะครับ เราก็เข้าไปในอีเมลตัวที่เราได้สมัครกับทาง Bitkub เอาไว้นะครับ ก็เมื่อเราเข้าไปแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งอ่ะเนี่ยครับ ก็จะมีอีเมลเข้ามาว่า เราได้ทำการโอนเหรียญนะครับโอนเงินนะครับ จากการแปลงเหรียญเป็นสกุลไทยบาทนะครับ เข้าไปที่ เอส ซี บี ของเรานะครับ ตัวบัญชีที่เราได้สมัครเอาไว้กับทาง Bitkub ก็ แค่นี้นะครับ ก็จะมีเงินเข้ามาที่อ่าเนี่ยก็จะเข้ามาเราก็สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับ ที่ตัวบัญชีที่เราได้สมัครเอาไว้ จะเห็นว่าผมได้ ทำการถอนมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันสิบหกบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ก็เป็นยอดนี้เลย โอเคครับผม และหลังจากที่เราได้ทำการ โอนเงินจากทาง Bitkub ออกมานะครับ ก็ผมได้นำเงินในส่วนนั้นนะครับ มาซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ของผมนะครับ ก็พอดีในช่วงนั้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือของผมมันมีปัญหาพอดีก็ได้โอกาสนะครับ ที่ได้นำเงินเก็บนะครับ ในส่วนที่เราได้ทำการขุดเหรียญ crypto นะครับ ออกมาเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่พอดี ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใน อี พี หน้าครับผม